พระกลีบบัวสมาธิหลังยันสี่หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ จังหวัดนครปฐม สร้างปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ ถึง สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ เนื้อเมฆพัด พระเนื้อเมฆพัดของหลวงปู่บุญนะครับ เท่าที่สืบทราบอย่างแน่ชัดก็จะมีทั้งหมด เจ็ด พิมพ์นะฮะ และ เจ็ด พิมพ์ดังกล่าวนั้นล้วนได้ข้อมูลมาจากผู้ที่ได้รับพระมาจากหลวงปู่บุญโดยตรงทั้งสิ้น ล้วนแต่เป็นศิษย์ใกล้ชิดกับหลวงปู่บุญนะครับ แล้วก็ได้รับพระเนื้อเมฆพัดจากมือของหลวงปู่บุญ หลวงปู่บุญแจกให้กับมือของหลวงปู่เองเลยนะฮะ ซึ่งผู้เขียนบอกว่าอาจจะมีมากพิมพ์กว่านี้ แต่ทั้งเจ็ดพิมพ์ที่จะกล่าวถึงนี้แน่นอน ชี้ชัดด้วยประจักษ์พยานการได้รับมาจากมือของหลวงปู่โดยตรงทั้งสิ้นนะครับ ผู้เขียนได้ให้ข้อมูลไว้ว่ายังได้ฝากไว้ให้เป็นข้อคิดอีกอย่างหนึ่งว่า หลวงปู่บุญกับหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นั้นมีความสนิทสนมกันเป็นอย่างมากนะครับ ไปมาหาสู่กันอยู่เสมอ และหลวงปู่นาคก็เปรียบเป็นเจ้าตำรับเป็นอาจารย์ใหญ่แห่งเนื้อเมฆพัด ดังนั้นหลวงปู่บุญก็คงจะได้รับสูตรการทำมาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ โดยจะพบว่าเนื้อเมฆพัดของหลวงปู่บุญนั้นเนื้อสีออกขาบเข้มดำ คล้ายกับพระปิดตาห้วยจระเข้ของหลวงปู่นาคมาก เนื้อเมฆพัดมีทั้งหมดเจ็ดพิมพ์นะครับ มีดังนี้ก็คือ พระปิดตามหาอุดหลังอักขระสี่ตัว ทุสมะนิหัวใจพระปัทมังนะครับ สอง พระปิดตามหาอุดหลังยันเถาะ สาม พระพิมพ์สมาธิกลีบบัวหลังปิดตา สี่ พระพิมพ์สมาธิกลีบบัวหลังอักขระสี่ตัว ห้า พระพิมพ์กลีบบัวซุ้มหลังปิดตา หก พระพิมพ์หลวงพ่อโตหลังปิดตา เจ็ด พระพิมพ์เม็ดบัวหลังยันนมพทะ แล้วก็มีเถาะขึ้นยอดอยู่ตรงปลายนะครับ ในที่นี้เราจะขอกล่าวถึง พิมพ์ที่สี่นะครับ ส่วนพิมพ์อื่นๆถ้ามีโอกาสจะมากล่าวให้ในโอกาสต่อไปนะฮะ ดังนั้นอักขระที่หลังพิมพ์พระที่หลวงปู่ทำขึ้นจึงสำคัญเป็นอย่างยิ่งนะครับ อุปเทศโบราณของอักขระนี้โดยส่วนใหญ่ก็ใช้ไปในทางครอบจักรวาล ให้ผู้ใช้อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ อยู่ดีกินดีเพราะประกอบไปด้วยจตุธาตุทั้งสี่ก็คือดินน้ำลมไฟ และอุปเทศทางคงกระพันอีกด้วยนะครับ เพราะถ้ามีสี่อย่างนี้ชีวิตก็จะสามารถดำรงอยู่ได้นะครับ พระเป็นแบบเทหล่อนะครับ เราต้องมาดูตรงรอยหักช่อ ก็จะมีการหักช่อนะฮะ แล้วก็ มีการตะไบออก จะต้องเป็นรอยตะไบหยาบนะครับ อย่าให้เหมือนกับกระดาษทรายขัดนะครับ แบบนั้นเก๊ทันทีเลยนะฮะ แล้วก็เนื้อเมฆพัดนั้นเนื่องจากว่าสร้างมาตั้งแต่ร้อยกว่าปีที่แล้ว จะต้องมีความเหี่ยวย่นตามกาลเวลาเป็นธรรมชาติของพระแท้อยู่แล้วนะฮะ ต้องดูให้ดีนะครับ ผมเปิดแบ่งให้บูชานะครับ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามพูดคุยเพิ่มเติมได้ ทาง ไอ ดี บ้านเขียวที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ